I hate my life and I wanna die. I ain't got no iPhone. My heart is breaking suicide. I ain't got no iPhone.
เดินทางนานมากกว่า เธอโดดลงไปแล้วสินะ ขอบใจนะฮูฟุต
สวัสดีครับเดี๋ยวผม
ใจท่านสำคัญกับลาพันเซลมากเลย
Q game คือ ผมต้องเริ่มคลิปแบบนี้ ถ้าผมเริ่มหน้านี้แล้วกดเข้าไปมันจะเด้งออก เพราะนั้นผมต้องเล่นเลยตอนเริ่มคลิป แล้วนี่คือ mod I got no iPhone mod นี้สั้นมาก มีแค่นี้แหละครับ
ที่ออกมาได้
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยครับ บาย ไม่ยาวนะครับ พอมีแค่นี้เท่านั้น mod นี้